ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ กำลังมันเลย ฟังท่านดรพูดกำลังมัน เสริมต่อกับท่านดรนิดหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมบิ๊กซีเขาก็ขายสินค้าท้องตลาดโลตัสก็ขายสินค้าท้องตลาดจริงไหมฮะ เขาขายท้องท้องตลาดก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นร้านของเขาจริงไหมวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นร้านของเราไม่เป็นไรถ้าเป็นร้านค้าส่งทั่วไปนะครับเราก็ไปซื้อค้าส่งเงินก็อยู่ในประเทศไทยนะแต่ตอนนี้ค้าส่งเองเนี่ยนะครับมันก็มีอะไรครับมีแมคโครขึ้นมาจริงไหมมีแมคโครขึ้นมาเราไปซื้อแมคโครครับอ้าว แล้วพวกที่เคยค้าส่งอยู่ยังไงล่ะครับจริงไหมฮะพอเซเว่นเกิดปั๊บอยู่ข้างๆนะครับหรือว่าโลตัสเกิดปั๊บอยู่ข้างๆนะเราก็ไปซื้อสินค้าแต่ก่อนเคยซื้อกับนายก นะซื้อปั๊บก็อยู่ในประเทศไทยนะฮะเพราะมันเป็นร้านค้าของประเทศไทย แต่วันนี้ ไปซื้อกับเซเว่นไปซื้อกับแมคโครไปซื้อกับโลตัสเนี่ยกลายเป็นว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วเหมือนกับที่ท่านดรบอกครับมันไปส่งสวยให้กับ ทางต่างชาติเรียบร้อยแล้วนะนี่คือ ก็เลยเห็นเกิดขึ้นทั่วฟ้าเมืองไทยตอนนี้นะครับจริงไหมฮะเซเว่นเกิดเยอะไหมฮะผมบินไปไต้หวันผมบินไปจีนครับทุกท่านว่ามีไหมฮะตอนแรกผมมองไม่เข้าใจธุรกิจผมบอกว่าเอ๊ะประเทศจีนกับประเทศไต้หวันนี่บ้านนอกเว้ย ไม่มีเซเว่น นะแต่มาดูประเทศไทยอู้ประเทศไทยเราเจริญเซเว่นเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนั่นคือตอนที่เรายังไม่เข้าใจทุกท่านว่าจริงไม่จริงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยสังคมเป็นแบบนี้นะครับในอนาคตไม่ไกลครับ สักร้อยปีผ่านไป ประเทศเราประเทศประเทศประเทศไทยเราจะเป็นอย่างไร ถ้าลองนึกดูนะครับถ้ายังปล่อยเป็นแบบนี้อยู่เราก็เลยมีแนวคิดว่าในส่วนของบริษัท psthai Success เรามาจับมือกันไหมครับพ่อค้าส่งเรามาจับมือกันไหมร้านค้าที่เซเว่นยังไม่ไปอ่ะมาจับมือกันไหม ร้านเสริมสวยร้านตัดผมร้านล้างรถอะไรต่างๆครับเรามาจับมือกันดีไหมถ้าวันนี้คุณไม่จับมือนะครับเศรษฐกิจก็แย่ลงทุกวันทุกวันเพราะไม่ขยายสาขาไปทุกวันถ้าวันนี้มันไปลงตำบลครับตำบลตายไหมฮะ ตาย มันก็จะลดขนาดลงมาแต่ตอนนี้ยังลดไม่ได้ท่านดรบอกมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่คุ้มนะและมันไม่ได้หมายความว่าไอ้คนที่เปิดเซเว่นเนี่ย จะร่ำรวยนะครับท่านเพื่อนผมเนี่ยเปิดสามล้านหกนะมันมาบอกซื้อต่อกูเถอะมันบอกนะ ประมาณสิบกว่าปีครับสิบห้าปีกว่าจะคืนทุนนะครับกว่าจะคืนทุนต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะเขาเฉลี่ยว่าคนเข้าเซเว่นนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อวันเนี่ยเราเดินเข้าไป เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบไปซื้อกาแฟไปซื้ออะไรครับไปซื้อแหนบไปซื้อหนังสือพิมพ์ไปซื้ออะไรครับแก้ง่วงจริงไหม ถ้าจะไปร้านใหญ่ๆครับซื้อของอุปโภคบริโภคใหญ่ๆก็ไปเข้าโลตัสเข้าบิ๊กซีไปนะครับนั่นเป็นธรรมชาติของมันต่อไปมันก็จะลดลงมานะนะเป็นการแข่งขันกันโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ของ ประเทศนอก นะฮะ เวลาช้างเนี่ยนะครับมันชนกันปั๊บเนี่ยหญ้าหญ้าแพรกแหลกลานนะครับท่านดรบอก เขากำลังแข่งกันใช่ไหมโลตัสก็ลดบิ๊กซีก็ลดเอาตะกร้ามาปั๊บบอกว่ามาซื้อที่นี่ถูกกว่าเห็นไหมถูกกว่าแน่นอนเช็คราคาได้นะ เราก็มันกับเขาครับไปเชียร์เขาเต็มที่แต่คนที่อยู่ข้างๆเราครับ เพื่อนบ้านเราพี่น้องเราครับอยู่ไม่ได้ เคยเห็นไหมครับเวลาบิ๊กซีจะมาลงโลตัสจะมาลงเนี่ยนะครับจะมีป้ายบอกเราไม่เอาโลตัสชาวหาดใหญ่ไม่เอาบิ๊กซีนะขึ้นป้ายใหญ่ๆครับต้านอยู่ไหมฮะ ไม่อยู่ครับเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าบ้านเมืองเราตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ทะเลาะกันครับเห็นไหมทำไมสิงคโปร์รวยเอารวยเอาฮะ มัวแต่ทะเลาะกันเนี่ยถ้าจำได้ครับสมัยก่อนๆเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยมันพยายามจะพัฒนายังไงเออประเทศไหนที่เขากำลัง เขาเรียกว่ามันเข้าง่ายนะครับแล้วมีช่องโหว่ทางกฎหมายเนี่ยมันก็เข้ามา จำได้ในช่วงนั้นนะครับเขามาส่งเสริมให้ทางภาคใต้ปลูกยางพารา ปลูกเลยครับปลูกฟรีเลยครับและเขาประกันให้ด้วยนะครับสิงคโปร์ อ่ะยี่สิบห้าบาทครับโอ้เป็นไงครับประเทศไทยเราก็ต้องเอาครับ ก็ต้องรับไว้เพราะเพราะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีช่องทางทางการตลาดให้เรียบร้อยครับรู้ไหมครับเขามารับซื้อเรายี่สิบห้าบาทเขาไปขายอ่าให้คนอื่นเนี่ยเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ฮะ ร้อยกว่าบาท ถ้าวันนี้รัฐบาลไทยนะครับให้ยางพารามันขึ้นมาหน่อยนะครับโดยที่ดูแลเกษตรกรหน่อยดูแลคนที่อยู่อะไรครับคนที่อยู่ในประเทศในประเทศหน่อยนะครับผมว่ามันน่าจะอยู่น่าจะน่าจะมั่นคงนะครับและประเทศเราจะน่าอยู่กว่านี้นะฮะ ของเรานี่รวยกับรวยกับจุกจนกระจายของเขานี่ประชากรของสิงคโปร์นี่รวยไหม ประเทศเขาแค่เกาะไอเกาะภูเก็ตจริงไหมทำไมเขารวยได้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แนวทางของ พี เอส Thai Success นะครับผม ย้อนมาที่ พี เอส นะครับอยากจะบอกทุกท่านว่าการตลาดของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปนะครับก็คือเราจะทำแบบเดิมไม่ได้คนที่เคยทำ เอ็ม แอล เอ็ม ครับยกมือฮะยกมือให้ไม่ต้องอายฮะยกเลยครับยกเลยนะฮะวันนี้ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยนะครับนับวันจะ ที่บอกว่ากำลังเจริญเจริญเนี่ยก็คือมันมาเป็นช่วงๆคำว่า work ก็คือวันนี้บริษัทนี้เปิดก็ work วันนี้ก็มาบริษัทนี้เปิดก็ work นะครับบริษัทนี้ก็จะพยายามหาตำแหน่งหาสินค้านวัตกรรมนะฮะสินค้านวัตกรรมรับรอง เอฟ ดี เอ นะงานวิจัยผ่านงานวิจัยอย่างโน้นอย่างนี้นะครับไอ้ผมถามหน่อยถ้าเกิดว่ากินแล้วหน้าคุณน้อยพิชานันเนี่ยมันขาวใสปิ๊งเลยนะครับนะฮะหมื่นหนึ่งอะซองหนึ่งอะแต่ผมซื้อแสนหนึ่งเลยอะ วันนี้ยาลดความอ้วนนะครับถ้าบอกว่ามันลดทันทีนะครับมีฮะใครอ้วนมีไหมอ้าวอาจารย์ อาจารย์ถามว่าอาจารย์ต้องกินปั๊บเนี่ยหนึ่งซองเห็นผลหนึ่งกล่องเห็นผลเห็นผลภายในเจ็ดวันถ้ามันเห็นผลในเจ็ดวันอาจารย์ซื้อไหมฮะซื้อไหม ซื้อไหมฮะถ้าความจริงเนี่ยต้องซื้อจริงไหม แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นไงฮะเพราะฉะนั้นขายตรงในปัจจุบันผมไม่ได้บอกว่าคิดลบนะแต่เราต้องยอมยอมรับอย่างหนึ่งว่าการที่เราจะออกไปชวนคนไปขายของเนี่ยแล้วขายเฉพาะสินค้าอย่างเดียวเนี่ยลองดูก็ได้ครับวันนี้จะเอาสเต็มเซลล์มาขายจะเอาสินค้าโคลอฟิลมาขายถ้าออกไปขายโคลอฟิลขวดละพันบาทสเต็มเซลล์กล่องหนึ่งกล่องละ สองพัน บาทสมมุตินะครับท่านว่าเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไม่เหนื่อยเพราะฉะนั้นการตลาดของ พี เอส เนี่ยต้องมองนะครับเราไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ที่ว่าเล่นแต้มเล่นคะแนนเล่น พี วี เอาสินค้านวัตกรรมมาจ่ายค่าแนะนำสูงสูงนะครับไปหาคน เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยสังเกตดูนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม binary พอออกจากบริษัทนี้ก็วิ่งไปหากลุ่มเดิมๆจริงไหมวิ่งไปก่อนครับวิ่งไปหากลุ่มเดิมพอกลุ่มเดิมๆหมดปั๊บก็คงพอพอสมควรนะครับได้มาพอสมควรยอดก็จะไม่ค่อยลดลงครับลดลงลดลงลดลงฮะพอลดลงปั๊บก็หาที่ใหม่มันเป็นแบบนั้นเป็นช่วงของมันครับเป็นช่วงจังหวะเวลาของ เอ็ม แอล เอ็ม ครับวันนี้เราอยากเหนื่อยแบบนั้นตลอดนะฮะวันนี้ผมกำลังบอกมองนะครับผมกำลังมองธุรกิจของ พี เอส ว่าวันนี้เราจะสร้างงานและก็สร้างอาชีพดีกว่าทำยังไงครับผู้นำทุกคนสำเร็จแล้วสำเร็จแบบยั่งยืนเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราใช้สินค้าเนี่ยพยายามที่จะไปเปลี่ยนผู้บริโภคแอมเวย์กิฟฟารีนซูเรียนหมอเสงอะไรต่างพยายามเปลี่ยนผู้บริโภคให้มาใช้สินค้าของเขาเปลี่ยนได้ไหมฮะไม่มีทางที่จะเปลี่ยนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปไม่ต้องเปลี่ยนครับมาที่ พี เอส ครับจะทำอะไรก็ได้จะซื้ออะไรก็ได้จะกินเบียร์ก็ได้จะซื้อปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ให้มันมีแต้มมีคะแนนแบบนี้ดีไม่ดี
ดี
ถ้าดีนะครับวันนี้ตั้งใจฟังข้อมูลผมจะพูดข้อมูลให้กับทุกท่านได้ฟังวันนี้นะโดยเฉพาะเรื่องของ partner แล้วก็ shop เราจะตั้งธงรบนะฮะกับธุรกิจยังไงต่อจากนี้ไปและธุรกิจของ พี เอส ไทยผมบอกเลยนะครับว่าไม่เกินอีกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะผมตั้งเป้าเลยว่าจะต้องดังแบบพลุแตกแล้วดังแบบที่พวกเราอะรู้สึกว่ามีความสุขการทำธุรกิจนะครับเราจะไม่ทำธุรกิจในลักษณะที่ว่าทำแล้วเราเสียเพื่อนทำแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จแล้วเราไปชวนใครก็ไม่ได้โดยส่วนใหญ่ครับ เอ็ม แอล เอ็ม ในปัจจุบันพอพูดถึงครับคนเนี่ยหันหน้าหนีแล้วจริงไหมถ้าวันนี้เนี่ยตัวเราเองเนี่ยรู้ว่าอาชีพนี้มันดีอย่างที่ท่านดรบอกครับเราเอาเขากลับเข้ามาครับโดย พี เอส จะเป็นตัวกลาง พี เอส มันมีอะไรมากกว่าที่จะมาขายแบบ Big C แมคโครโลตัสนะฮะเหมือนกับเซเว่นไม่ใช่ครับมันมีมากกว่านั้นนะครับทุกท่านครับท่านมาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับของบริษัทนะครับ พี เอส ไทย Success นิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมดูนิดนึงครับ อ่ะโอเคนะฮะ พี เอส นะครับขออนุญาตห้องมันแคบเนาะวันนี้เนี่ยร้อนไหมฮะ ร้อนก็ต้องอยู่นะครับจริงๆผมถ้าผมรู้ตอนแรกผมจะถอดเนคไทนะ ท่านต้องอยู่กับผมจนจบนะครับและอย่าหลับด้วยนะฮะถ้าท่านหลับนะครับผมบอกเลยว่าท่านจะขาดอ่าเขาเรียกว่าขาดโอกาสอย่างเป็นอย่างมากเลยตั้งใจฟังให้ดีนะครับบางคนบอกว่าทำไมบริษัทไม่ทำอย่างนี้ทำไมบริษัทไม่เป็นอย่างนี้วันนี้ดูให้ดีนะครับว่าบริษัทกำลังวางอะไรให้กับท่าน และถ้าเกิดว่าตัวท่านเองไม่เข้ามาศึกษาในระบบตรงนี้นะครับ ท่านไปทำที่ไหนก็แล้วแต่ท่านจะไม่มีความสุขเท่าที่นี่ฮะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูฮะเรามาดูของบริษัทนิดนึงไอสินค้าของบริษัทเนี่ยนะครับ P นะฮะจำไว้นะครับเวลาเราพูดคุยกับผู้นำหรือว่าเวลาเราไปคุยกับใครก็แล้วแต่เราต้องรู้ ท่านต้องรู้ว่าผมคิดอย่างไร ท่านต้องสานต่อความคิดของผมเท่านั้นเหมือนพระเจ้านะครับพบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าถูกต้องไหมฮะท่านสามารถขยายนะครับ ท่านสามารถบอกต่อเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเนี่ยไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นถ้าท่านฟังแล้วไม่เข้าใจนะฮะเวลาท่านไปสื่อนะครับมันจะทำให้มันสื่อผิดพลาดไปแต่ถ้าวันนี้ท่านฟังผมครับว่า พี เอส คืออะไร P ตัวแรกตัวแรกครับก็คือ Product สินค้านะครับ S ก็คือ บริการครับ บริษัท พี เอส ครับมีทั้งสินค้าและบริการสินค้าหลักของบริษัทมีอยู่แล้วครับผมไม่พูดแล้วมีอยู่แล้วท่านไปทำขายตรงที่ไหนครับก็จะมีสินค้าอาหารเสริมอุปโภคบริโภครถยนต์เกษตรความสวยความงามเทคโนโลยีทุกอย่างเราก็มีเหมือนเดิมครับนี่สินค้าใหม่แล้วก็มีครับนี่รูทีนครับกล่องก็สวยกว่าเขาครับเป็นสามมิติด้วยนะฮะเป็นกล่องเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยที่เป็นสามมิติฮะราคาก็ถูกกว่าเขา เข้มข้นด้วยสินค้าเรามีนะครับในส่วนของเนี่ยกาแฟเนี่ยฮะถ้าดูดีๆมันจะเป็นสามมิตินะครับ จริงไหมฮะ เออนี่กล่องกาแฟของเราแล้วราคาร้อยกว่าบาทด้วย สินค้าหลักๆเนี่ยเรามีอยู่แล้วครับนะแต่เมื่อเราไปชวนคนเฉพาะสินค้าหลักเอาละวันนี้ผมเดินออกไปขายกาแฟผมขายรูทีนครับ ท่านลองดูนะครับว่าเวลาเดินไปขายของบางครั้งเนี่ยในร้อยคนหรือว่าสิบคนอาจจะตอบรับกับเราเฉพาะคนที่มีปัญหาสุขภาพ เท่านั้นครับและบางคนพอไปขายสินค้าปั๊บคนเริ่มเบื่อคนเริ่มเซ็งแล้ว แต่ถ้าวันนี้เราเดินออกไปครับเราไปขายในสิ่งที่เขาใช้อยู่ครับเขาเคยเขาเป็นร้านเสริมสวยอยู่ก็ขายเสริมสวยของเขา เขาชอบกินเบียร์ไปขายเบียร์ครับเขาชอบกินดัชมิลเขาชอบกินโออิชิเขาอยากลุ้นรถปอร์เช่อินชิอิชิตันครับก็ขายอิชิตันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการอองค์ประกอบของความสำเร็จนะครับบริษัทมีอยู่ห้าข้อ องค์ประกอบทุกบริษัทต้องมีครับหนึ่งบริษัทต้องดีสองผู้บริหารต้องมีวิสัยทัศน์สามสินค้าต้องเลิศสี่แผนการตลาดต้องดีห้าระบบฝึกอบรมต้องมี นี่คือองค์ประกอบของความสำเร็จจริงไหมฮะทุกบริษัทมีไหมครับ แอมเวย์มีไหมกิฟฟารีนซูเรียนหมอเสงมีนะฮะ ทำไมเราไม่เข้าไปทำฮะ ถ้าห้าองค์ประกอบแล้วมันทำให้พวกเราสำเร็จครับมันไม่ใช่ครับมันมีอีกสองข้อครับที่พวกเราขาดอยู่หรือบริษัทขายตรงขาดอยู่ถ้ามีสองข้อนี้สำเร็จครับหนึ่งครับชวนคนให้ได้สองขายของให้ได้ทุกท่านว่าจริงไม่จริง เคยเข้าคอร์สเคยเข้าอบรมไหมครับเคยไหมฮะผมนี่ไปโดดหน้าผาผมนี่ไปประเทศนอก พยายามที่จะฝึกพยายามที่จะสอน เอ็ม ซี พยายามที่จะฝึกคนฝึกคนเปิดสาขาครับท้ายที่สุดครับคือขายของไม่ได้และชวนคนไม่ได้รายได้ไม่เกิดทุกท่านว่าจริงไหม แต่วันนี้ธุรกิจ พี เอส ไทย Success ครับปรบมือให้หน่อยครับสามารถทำได้สองข้อ คือ ชวนคนได้และขายของได้ เอ้าทำไมจะขายไม่ได้ครับต้องตัดผมไหมฮะ อ่าชวนคนไปตัดผมยังไงมันไม่ปล่อยให้รุงรังอยู่แล้วจริงไหมฮะต้องแปรงฟันไหมครับ ไม่ต้องเป็นยาสีฟันแอมเวย์ครับเป็นใกล้ชิดคอลเกตก็ได้หรือท่านไม่เอาท่านเอาฟูฟูอคาริวก็ได้เดนชิเต้ก็ได้จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วทำให้คนชวนคนจะขายของได้จบครับนี่คือธุรกิจของ พี เอส ถ้ายังบอกว่ายากอีกนะครับก็แต่บุญแต่กรรมนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากนั้นครับเรายังให้ผมผมคุยกับท่านอาจารย์สุขุมว่า นี่ท่านอาจารย์สุขุมนี่ท่านเห็นป้ายข้างหน้าไหมครับนี่คือธุรกิจไทยซัมซุงประกันชีวิต เราเป็นพันธมิตรกับทุกธุรกิจครับอาจารย์วันนี้การขายประกันเนี่ยเวลาออกไปขายยากไหมฮะยากไหมต้องถามจริงครับเวลาไปปิดการขายประกันยากไม่ยากกระดาษแผ่นนี้ดินสอดินสอด้ามไอ้ด้ามหนึ่งเนี่ยยากไหม ยาก แต่พออาจารย์เอาระบบนี้ไปใช้ครับการเข้าไปเปิดใจสำคัญไหมครับในการทำธุรกิจเปิดใจสำคัญไหมฮะเอาธุรกิจของ พี เอส เข้าไปครับเอาธุรกิจของเราที่มันกินต้องใช้เนี่ยฮะไปเชื่อมสัมพันธ์ก่อนครับ ไปให้รู้จักเขาก่อนมีโอกาสได้ไปคุยกับเขาก่อนให้มีผู้ห่วงเยอะๆก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยขายประกันถ้าเราสร้างธุรกิจให้เขาได้ ไม่ได้หมายความว่าทำประกันแล้วไม่สำเร็จครับสำเร็จแต่ถ้ามีอุปกรณ์ช่วยครับนี่ฮะธุรกิจของ พี เอส เนี่ยเป็นพันธมิตรกับทุกธุรกิจครับต่อไปครับไปชวนผมเจอเมืองไทยประกันผมเจอวิริยะประกันภัยผมเจอมิตรแท้ประกันภัยผมเจอไทยประกันผมเดินเข้าไปหานะฮะ วันนี้เราจะเป็นตัวแทนให้กับไทยประกัน คิดว่าคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยเขาอยากให้เราขายประกันช่วยไหมฮะ อยากไม่อยาก อยากไม่อยาก อยากแน่นอนนะฮะแต่วันนี้ มันจะเชื่อมต่อกันยังไงครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยให้ฟังครับธุรกิจประกันธุรกิจรถยนต์ร้านอาหารร้านทองร้านแฟชั่นร้านค้าทั่วไปนะครับธุรกิจล้างรถนวดแผนไทยนะครับหรือจะเป็นธุรกิจในส่วนของ อู่ซ่อมรถที่ดินบ้านจัดสรรสินค้าเคเบิลทีวีสินค้าอะไรต่างๆนะครับสามารถที่จะ เข้ามาร่วม กับธุรกิจของ พี เอส ได้หมดเลยนะฮะนี่คือความหลากหลายนะฮะความหลากหลายของธุรกิจ ไฟมันแรงนะฮะมันก็ต้องไปไฟนิดนึงนะฮะ ครับ